ดีครับจากร้านบายพาสเบาะนะครับผมคันนี้เป็น NETA-V นะครับเบาะเดิมไม่มีปรับสูงต่ำนะครับนั่งไม่สบายลูกค้าเลือกเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่น MAZDA RX-8 นะครับผมเบาะมือสองญี่ปุ่นสภาพสวยครับเบาะซักทำความสะอาดเรียบร้อยแกะผ้าออกมาซักนะครับตรงไหนไม่ดีจัดการให้แล้วก็เบาะกระชับตัวนะครับตัวนี้ค่อนข้างมีปีกนะครับผมฟังก์ชันการใช้งานเลื่อนหน้าถอยหลังครับผมมือเดียวคล่องๆเลย แล้วก็ปรับเอนนอนครับเดี๋ยวปรับให้ดู อันนี้ปรับเอนนอนนะครับผมปรับได้กว่านี้อีกนะคดีมันติดเบาะหลัง แล้วก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมามีปรับสูงครับยกตัวนี้นะครับ อันนี้ลง เป็นชกขึ้นชกลงครับผม ประมาณนี้นะครับผมด้านหลังมีกระเป๋าให้หนึ่งข้างนะครับด้านคนนั่งด้านซ้าย เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่ง มือเดียวคล่องๆเลย การแปลงขาติดตั้งต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับไม่ได้เจาะรถเสียหายใช้เหล็กให้หนาครับรับประกันดูแลให้หลังการติดตั้ง ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี 085-090-3855 ขอบคุณครับ